สวัสดีครับผม Maykung ครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Redmi Note เก้า S นะครับผมซึ่งผมสั่งมาจากเว็บ Lazada นะครับตอน Lazada Birthday Sale นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาที่ผ่านมานี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับผมต้องมีคัตเตอร์นะครับผม เตรียมไปแล้วเรียบร้อยเรามากรีดทีละข้างนะครับผม เรามาดูข้างในกล่องนะครับว่าจะมีอะไรนะครับ เต็ม โอเค เนี่ย ก็มีถุงอากาศให้นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ นี่ไงครับ นี่เองนี่เอกของเราห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ Redmi Note เก้า S นะครับแถมมากับMi Band สี่นะครับผมเรามาแกะ บับเบิ้ลออกดีกว่า โอเคนะครับผมแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมี Redmi Note เก้า S นะครับผมแล้วก็มี Smart Band สี่นะครับผมที่แถมมาสำหรับคนที่สั่งจองตอน Lazada Birthday Sale นะครับผมก็จะได้Mi Band สี่แถมมาด้วยเดี๋ยวแยกไว้ก่อนนะครับผมแล้วมาดู Redmi Note เก้า S กันดีกว่าครับผม ตัว Redmi Note เก้า S ที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นสี Aurora Blue นะครับแล้วก็ผ่านกสทชเรียบร้อยนะครับผม นี่ เรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ ออกมา หนึ่งสองสาม โอเคฝากล่องก็ไม่มีอะไรนะครับอ่าตัวนี้น่าจะเป็นกล่องเคสแล้วก็คู่มือต่างๆครับนี่ครับมีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับผมก็คู่มือนะครับคู่มือการใช้งานคู่มือการรับประกันนะครับผมแยกไว้ ตัวนี้เป็นเคสใสนะครับผม เคสใสแบบซิลิโคนบางๆหน่อยนะครับแยกไว้ก่อน แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับเทม Redmi Note เก้า S นะครับผมนี่ ก็แกะก่อนนะกัน สีสวยมากเลยนะครับผม สีสวยมาก นี่ มาลองเปิดเครื่องดูนะครับโดยเจ้า Redmi Note เก้า S เนี่ยนะครับ สเปค ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ แล้วก็ ROM กับ RAM ที่ผมสั่งมาก็คือ RAM สี่ กิกะไบต์ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับผม แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับตรงปุ่ม power นะครับ ตัวเครื่องก็จะมากับ MIUI สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็กล้องหลังกล้องหลักจะเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ ที โอ เอฟ นะครับ สอง ล้านพิกเซลนะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วแบบ Dot Display นะครับ ก็คือเจาะกล้องตรงกลางด้านบนนะครับผม เรามาตั้งค่าเครื่องกันดีกว่านะครับผม ผมขอตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ in Thailand ไม่มีซิมการ์ดครับผม อ่าโอเค อัปเดตหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่งครับ ตอนช่วงที่อัปเดตเดี๋ยวปล่อย ให้เครื่องอัปเดตไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องว่ามีอะไรอีกนะครับผม เปิดออกมานะครับผม ก็จะมีตัวหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จเป็น ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ เป็นแถมชาร์จเร็วมาให้เลยนะครับผม แล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับผม เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผมโอเคในกล่องน่าจะไม่มีอะไรนะครับ เก็บไว้ก่อน ลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวเครื่องก็จะติดฟิล์มกันรอยมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนะครับผมสามารถใช้ได้เลยนะเรามาตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือนะครับ ดูนะครับผม จึ๊บจึ๊บ อือหือ นี่ตั้งสแกนลายนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ทีมคลาสสิกแล้วกัน Set up complete โอเค โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เซตเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมมามาดูโดยรวมของเครื่องกันนะครับ ลักษณะจอนี่คือแบบใหญ่มากเลยครับเต็มมือจริงๆนะครับผม ด้านหลังของกล้องก็จะนูนออกมาเยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายของเครื่องก็จะเป็น ถาดซิมนะครับผม เดี๋ยวผมแกะให้ดู ถาดซิมด้านข้างนะครับ มาแบบ Triple Slot นะครับ ก็คือใส่ได้สองซิมแล้วก็อีกหนึ่งเมมนะครับผมนี่แบบนี้ นี่ โอเค ด้านขวาของเครื่องก็จะเป็นปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับ พร้อมสแกนลายนิ้วมือนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นอ่าตัวอินฟราเรดนะครับผม แล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับผม ส่วนด้านล่างของเครื่องก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับลำโพงสนทนานะครับผม ผมจะทดสอบนะครับ การ ปลดล็อกเครื่อง แบบ แป๊บเดียวนะครับ ติดเลย อ่ะอีกครั้ง นี่ เร็วมากนะครับ แป๊บเดียวปลดล็อกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบอ่า AnTuTu นะครับผมให้ดูว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ กด test ได้เลยโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยครับคะแนนที่ Redmi Note เก้า S ได้ก็คือ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับผมถือว่าแรงมากเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของ Netflix นะครับว่าดูแบบ เอช ดี ได้หรือเปล่านะครับโอเคครับเช็คที่ ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ Security Level นะครับได้ แอล สาม นะครับก็คือดูได้แค่ เอส ดี นะครับผมในส่วนของ YouTube นะครับผมมาดูสีสันของจอเวลาดูวิดีโอครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่ครับผม แสงสีเสียงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมตัว Redmi Note เก้า S นะครับก็จะรองรับอ่า frame rate ที่หกสิบแล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับผม มา เสียงดีเลยทีเดียวนะครับผม เรามาทดสอบกันนะครับว่า Redmi Note เก้า S เนี่ยจะเล่นเกมได้ลื่นขนาดไหนนะครับผม โอเคนะครับเล่นเกมไปเรียบร้อยนะครับก็เท่าที่เล่นนะก็จะมีเหมือนยังกระตุกกระตุกอยู่นะครับอาจจะเป็นที่เกมก็ได้ครับเราอาจจะปรับเกมไม่โอเคนะครับแต่โดยส่วนตัวคือถือว่าแบบหน้าจอคือแบบเล่นเต็มตามากนะครับผมเราจะมาดูกล้องกันนะครับว่ากล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านเนี่ยถ่ายได้คมชัดจริงไหมนะครับผมนะครับกล้องจะมีปกติ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับแล้วก็ซูมสองเท่านะครับผม Ultra Wide ศูนย์จุดหก นะครับผมมีโหมด เอช ดี อาร์ นะครับผมก็มีโหมด สี่สิบแปด ล้านนะครับผมวิดีโอวิดีโอทำได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับผมแล้วก็มีโหมด Cinematic นะครับเป็นโหมดเหมือนเราดูหนังในฟิล์มนะครับผมเก็บวิดีโอถ่าย macro mode ได้นะครับผม short video ครับเหมือน TikTok นะครับผมแล้วก็มีโหมด Slow Motion นะครับผมทำได้สูงสุดที่ เก้าร้อยหกสิบ frame rate per sec นะครับมีโหมด Portrait นะครับผมมี Night Mode Panorama แล้วก็โหมด Pro นะครับผมโอเคนะครับผมเรามาลองถ่ายรูปจากกล้องหลังนะครับ อ่ะ ไฟล์ ชัดมากครับคมกริบเลยนะครับผม โอเค ลองโหมด macro สิโหมด macro ก็คมชัดมากนะครับไม่แพ้กันเลยกล้องหน้าจะเป็นสิบหกล้านนะครับผมนะเราลองถ่ายกันถือว่าไฟล์มีคุณภาพนะครับไฟล์ใช้ได้เลยทีเดียวครับเนียนกริบเลยนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมผมจะแปะรูปที่ถ่ายจาก Redmi Note เก้า เอส แล้วก็ตัววิดีโอนะครับผมเฮ้ยผมลืมใส่เคสนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เคสแป๊บหนึ่งตัวเคสของ Redmi Note เก้า เอส นะครับก็จะเกาะกับจอไปเลยนะครับผมตัวด้านล่างก็จะมีปิดที่ชาร์จไว้นะครับผมด้านหลังก็จะนูนออกมานิดหน่อยครับเพื่อกันเลนด้านหลังนะครับโอเคนะครับผมสำหรับ Redmi Note เก้า เอส นะครับผมอ่าใครที่อยากสั่งซื้อนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับผมแล้วก็ราคา Redmi Note เก้า เอส นะครับรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนตัวแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวมือถือเครื่องอะไรรุ่นไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบวิดีโอ โฟร์ เค Ultra เอช ดี frame rate สามสิบ นะครับ โอเค นี่คือวิดีโอทดสอบนะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ frame rate หกสิบ นะครับผม โอเคครับผม อันนี้คือกล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี นะครับผม frame rate สามสิบ นะครับผม